สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดสุคนเด้อครับ มาพี่น้องมากินข้าวกับบ่าวน้อยมื้อนี้ได้เมนูเต้นระบำครับ <laughs> มามาพี่น้องมาเบิ่งได้เมนูหยังคือเต้นระบำแท้โอ้นะว้ายเต้นโด่งๆเลยพี่น้อง โอ้ไล่กินท่านบ่นอที่นี่เนาะ <laughs> โอ้ว่าละตัว เต้นออกก็มี <laughs> มาพี่น้องมาบ่เว้าหลายใหญ่หางยับเข้ามาตอดเข้ามาพี่น้องก้อยกุ้งเต้นน้ำกันผักกับผักแก้มกะ สดสดๆจากสวนเลยครับคุณน่ะ ยังเป็นต้นอยู่ครับ พี่น้อง เอาเอาขังไว้จักหน่อยมันสิเต้นออกป๊าดผักกาดจองเอามาปลูก งามคักพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องงับเข้ามาอุ้ยแต่แสบเลยเนาะเต้นโด่งๆเลยอืมไปค่ำแรกมีดน้อยมันเสียบเลยพี่น้องเอ้ยสดคักสดแน่กุ้งตัวขาวงามขนาดอืมข้าวเหนียวก็ห่อนๆโอ้ขังไว้น้ำเต้นนี้อืมอืมสุดเจ็บสุดยอดแห้งว้าบ่ผิดบ่ถืออะอืมอืมเดินออกไปตารางไก่ญาติกันกินตารางโอ้ผักกันจองลวกโอ้แซ่บคักมื้อนั้นลวกกินกับอันไอ้ข้าวปุ้นซาวแซ่บขนาดหวานเนี่ยลืมไปต่อยผักกระเดาผักกระเดามันกับขมจากบาทแห้งสิคักคำใหญ่ๆพี่น้องโอ้ย อืม สาดน้ำจิ้มใส่กล่องแล้วฮะเนี่ย <laughs> อืม ผักอะไร ต้มบักง่าย งามคัก
มันฝรั่ง